ทำใหม่สดๆเนาะตัวเองเนาะ ใหม่สดทุกวันตลาดไนท์นะคะนี่ซาลาเปาเจ้านี้จัดว่าเด็ด ขนมจีบด้วยนะคะ มีรับคนละครึ่งทุกอย่างเลย เองในนี้คืออะไร เปิดให้จักหน่อยแน่ จะได้สวยๆโอ้ดูสิคะพี่น้องจ๋า ฟักทองเนาะมันม่วง อันนี้ด้วยอ่ะ อ่ะทำเป็นคลิปสั้นให้ไปละกันเนาะนี่เห็นไหมคะ น่ากินมาก ทำใหม่ทุกวันเลย นี่ค่ะชื่อร้านนี้นะตลาดไนท์นะ อิ่มจิตอ่ะราคา อันนี้มาแม่ชิมแล้วอร่อยผ่านอร่อยจริงๆ อ่า